พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทานตังกรีเมฆลังอุทิตโครสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสามราติงโกรามปนา รวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิลิงขชวรังอติมาทโพตังทาวากิจากกมัสเนวสุธารุนันตังเมตังภุเสกเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเคตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทติสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกันตวานาคาธมุทรังหิวคาพินิยาเจนจายโทนทวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตเอโทปเทสเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทติพุชเค นะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตานเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิโคตชยมังคลาอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิเวทานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารเมสัพพาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเน